อ่ะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตนะครับในข้อที่ห้านะครับ ก็จะขึ้น ในส่วนของการสร้างเกี่ยวกับเส้นตั้งฉากแล้วนะก็คือการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ จากภาพนะครับตรงนี้ก็จะมีจุด P นะครับเป็นจุดที่อยู่ภายนอกเส้นตรง เอ บี นะครับเราต้องการสร้างเส้นตั้งฉากเนี่ยลงมายังตัว ตรงเส้นตรง เอ บี ตรงนี้นะครับสำหรับขั้นตอนนะครับขั้นแรกเนี่ยเรากาง วงเวียนนะครับให้มี รัศมีพอสมควรที่จะลงมาตัด เส้นตรง เอ บี ได้นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับเราก็ สักครู่ครับอ่ะเมื่อได้แล้วเราก็ทำการ ขีด ส่วนโค้งนะครับ ไปตัดกับเส้นตรง เอ บี ก็จะเกิดจุดตัด สองจุดตรงนี้นะครับเราจะให้ชื่อว่าเป็นจุด C และจุด D นะครับ ทีนี้ เราจะใช้จุด C และจุด D นี้นะครับเป็นจุดศูนย์กลางครับรัศมียาวพอสมควรนะครับ ปรับได้ตามความเหมาะสมแต่ ต้องเท่ากันนะครับในการใช้ในการเขียนที่จุด C จุด D เนี่ยต้องเท่ากันนะครับใช้รัศมีเท่ากันเอารัศมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ เขียนส่วนโค้งลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เลย นี่นะแล้วก็จะใช้จุด C นะครับเป็นจุดศูนย์กลางเนาะ สักครู่อ่ะจุดศูนย์กลางนะครับเขียนไป ก็จะได้จุดตัดออกมานะครับทีนี้ จุดตัดนี้นะครับเราให้ชื่อว่าเป็นจุด E นะ ทีนี้ครับเราก็จะลากเชื่อมนะครับจุด P และจุด E นี้เข้าด้วยกันนะครับก็จะได้เป็นเส้นตั้งฉากลงมายัง เส้นตรงนะครับ เอ บี อ่า อ่า นี้นะครับ ก็จะได้ เส้นอ่าตรงนี้เป็นจุดตัดจุดอ่าจุด F ละกันนะ จะได้ว่า P อ่าส่วนของเส้นตรง พี อี หรือส่วนของเส้นตรง พี เอฟ เนี่ยนะครับเป็นอ่าส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากอยู่กับเส้นตรง เอ บี นะครับทีนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากมุมตรงนะครับอ่าก็คือมุม เอ เอฟ บี นะครับ มีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสองมุมนี้นะครับตั้งฉากนะครับถ้ามุมใดมุมตั้งฉากนะครับอีกมุมก็ต้องตั้งฉากด้วยนั่นเองครับคือสองมุมนี้เนี่ยต้องเท่ากันก็คือต้องเท่ากันที่เก้าสิบองศานะเราจะตรวจสอบว่าสองมุมสองฝั่งนี้เท่ากันจริงหรือไม่นะครับ ครับโดยการ ใช้จุด F เป็นจุดศูนย์กลางนะครับกลางวงเวียนรัศมีพอสมควรนะเขียนส่วนโค้งตัดฝั่งนี้ ฝั่งด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งขวาตรงนี้นะครับ จากนั้นนะเราจะ ปักไปที่ จุดนี้นะครับจุดที่เป็นจุดตัดตรงนี้แล้วเราจะกางวงเวียนให้มี รัศมี ยาวไปจนถึงจุดตัดด้านบนตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้นะ พยายามปรับให้มันตรงที่สุดนะครับ อาจจะได้ไม่ค่อยคลาดเคลื่อนนะ อ่ะทีนี้ ครับเมื่อเราได้ความยาวนี้นะครับเราจะเอามาปักที่จุดตัดด้านซ้ายตรงนี้นะครับ จุดตัดด้านซ้ายนี้แล้วก็เขียนนะครับ เราก็เขียนเส้นโค้งนะครับดูนะครับอ่าเห็นไหมครับ ตัดกันพอดีเลยนะครับแสดงว่าสองมุมฝั่งนี้เนี่ยเท่ากันแน่นอนนะครับและพอมันเท่ากันได้แล้วเนี่ยแสดงว่าสองมุมนี้ต้องรวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับพอมันเท่ากันก็คือข้างละเก้าสิบองศานั่นเองนะครับแสดงว่าเส้นตั้งฉากนี้นะครับก็คือเราสร้างถูกต้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ครับ